สวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้โค้กอยู่กับ New Mazda 2 นะครับ เป็นตัว XDL ด้วยหรือเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เป็นตัวท็อปสุด ราคาค่าตัว 799,000 บาทนะฮะ เดี๋ยววันเนี้ยผมจะพาชมรอบคันกันเลยว่า รุ่นนี้มีอะไรแตกต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้บ้าง รวมไปถึงมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ก็อย่ารอช้าตามผมมาครับ ทางด้านล้อคุณผู้ชมรุ่นนี้ตัวท็อป XDL จะเป็นลวดลายประมาณนี้ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะ มันดูเรียบๆไปนิดนึง ถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยเป็นลักษณะที่เป็นแบบ 3 มิติมากกว่านี้นะครับเป็นล้อขนาด 16 นิ้วนะครับรัดด้วยยาง 18560 R16 แล้วก็ยางที่ติดมาจากโรงงานนี่ก็คือดันลอปเลยนะครับเป็น Enersave อันนี้ก็จะเน้นยืดอายุการใช้งานอ่ะพูดตรงๆ คือยางเขาจะออกค่อนข้างแข็งนิดนึงนะแต่มันใช้งานได้ยาวๆ เพราะว่าดอกเนี่ยมันสึกยาก ถัดมาด้านข้างตัวรถนะครับจะตัดพวกคิ้วโครเมียมต่างๆ ไป ตามสไตล์ของรถที่เป็นไซส์เล็กจะไม่ได้เน้นความหรูหราเหมือนรถใหญ่ๆ พวก Mazda 3 ฝาครอบกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวในตัวซึ่งเป็น LED ด้วย แล้วคุณสังเกตไหมว่าด้านล่างเนี่ยเขาจะซ่อนกล้องมาให้ด้วย รุ่นเนี้ยตัวท็อปมันมีกล้อง 360 องศา แล้วมันก็ซ่อนค่อนข้างเนียนด้วย มือจับต่างๆ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ แล้วก็เป็นระบบ Smart Key หรือ Keyless นั่นเอง สามารถปลดล็อกได้แล้วก็ล็อกได้เช่นเดียวกัน แต่มีข้อตินิดนึง อันนี้ตัวท็อป เวลาล็อกรถเนี่ยไม่พับ คุณต้องกดพับเอง น่าจะมีมาให้นะ อันนี้เป็นตั้งแต่ตัวเก่าแล้วคือเวลาล็อกรถเนี่ยคุณต้องมานั่งปิดกระจกมองข้างเองอะถัดมาเสาอากาศนะครับเป็นแบบ shark fin สีเดียวกันกับตัวรถ สปอยเลอร์ด้านหลังเนี่ยไม่มีมาให้นะ เป็นแบบโล้นๆอย่างนี้เลยนะครับเป็นไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็มีที่ฉีดกระจกด้านหลัง รวมไปถึงกระจกด้านหลังเนี่ยก็จะติดตั้งพวกไล่ฝ้ามา ใบปัดน้ำฝนอะไรต่างๆ มีมาให้ขนาดใหญ่เลยนะสามารถรองรับการใช้งานได้เป็นอย่างดีนะสิ่งที่เปลี่ยนไปด้านหลังเนี่ยบอกตรงๆนะว่ามันสังเกตยากนิดนึงนะครับการเปลี่ยนแปลงจากรุ่นเก่าเนี่ยทางด้านไฟท้ายนะครับคุณผู้ชมมีการปรับเปลี่ยนไปนิดเดียวเท่านั้นเอง ชุดไฟถอยหลังเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์เล็กลงเนี่ยจะเป็นติ่งแค่นี้เอง รุ่นก่อนหน้าเนี่ยสีขาวจะกินมาเกือบ 50% ตรงนี้นะครับแล้วก็เบ้าตรงนี้จะค่อนข้างเหมือนเดิม ตรง Skyactiv D เนี่ยมีความสดใหม่มากขึ้น ด้านหลังก็มีกล้องมองถอยหลังมาให้เช่นเดียวกันนะครับมีเซ็นเซอร์มาให้ 4 จุด ก็เรียกได้ว่าครบคันเลยด้านหน้า 4 ด้านหลัง 4 ทางด้านกันชนท้ายคุณผู้ชมมีการปรับเปลี่ยนไป อย่างที่บอกว่าเขาเป็น Kodo Design เวอร์ชัน2 คือลดทอนสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป เสริมพวกคิ้วที่เป็นโครเมียมเพิ่มเติมเข้ามานะทั้งหมดทั้งมวลก็แล้วแต่มุมมองแล้วแต่ความชอบนะครับแต่อย่างที่เขาบอกแหละว่าเขาปรับมาให้มันดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันต่อว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับต้องบอกว่าเปลี่ยนนิดเดียวนะตามผมมาครับ ในส่วนภายในคุณผู้ชมมีการปรับเปลี่ยนไปนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับจุดสังเกตหนึ่งคืออะไรคือบริเวณแผงแดชบอร์ดตรงนี้หนังแท้เดินตะเข็บนะครับจะมีการปรับเปลี่ยนไปเป็นสีออกแนวแบบเทาๆฟ้าๆแต่มุมมองผมมองว่ามันเหมือนเป็นหนังซีดๆอะนะอันนี้ผมมองว่าไม่สวยตัวเก่าสวยกว่านะครับที่เป็นแบบสีดำๆนะครับแล้วก็พวกคอนโซลต่างๆเหมือนเดิมทั้งหมดเลยนะครับทั้งงานดีไซน์ทั้งจอตรงกลางนะครับบริเวณขอบตรงช่องแอร์เนี่ยก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนไปนะเป็นออกแนวแบบสีซาตินโครมแทนออกแนวด้านๆนะครับแล้วก็ขอบด้านในลึกๆเนี่ยเป็นพลาสติกที่ปั๊มเป็นลายแบบ Kevlar นะอันนี้ก็จะได้ลุคสปอร์ตขึ้นมานิดนึงนะครับในส่วนของจอกลางในขนาด 7 นิ้วเนี่ยเหมือนเดิมเลยแต่มีการเพิ่มเติมพวกออปชันต่างๆไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto สามารถเชื่อมต่อได้แล้วนะครับรุ่นเก่ายังเชื่อมไม่ได้นะแล้วก็พวก Head Up Display ต่างๆ มีมาให้เหมือนเดิมเป็นแผ่นพับนะครับไม่ได้ยิงกราฟิกขึ้นกระจกเหมือนพวกรุ่นพี่แต่อย่างใดยังเป็นแผ่นพับที่เวลาเราสตาร์ทมันถึงจะเปิดขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับแต่จะมีการเพิ่มเติม detail เล็กๆน้อยๆนะ Head Up Display เนี่ยนะครับเป็นแบบสีรุ่นเก่าเนี่ยเขาจะเป็นการแสดงผลพวก อัตราการเร่งเท่านั้นนะครับที่เป็นแบบเลขวิ่งใช่ไหมแต่รุ่นเนี่ยมันมีตัว Blind Spot มานะครับนอกจากจะแสดงผลบริเวณของกระจกมองข้างแล้วนะครับบริเวณ Head Up เนี่ยเขาจะเป็นแบบไฟเรืองแสงออกมาสีเหลืองๆด้วย อันนี้มีประโยชน์นะเพราะว่ามันช่วยลดการละสายตาออกจากถนน มาตรวัดต่างๆเหมือนเดิมเลยนะครับเป็นแบบกึ่งอนาล็อกแล้วก็จอด้านข้างซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นการแสดงผลแบบดิจิตอลทางด้านพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ 3 ก้านทรงสปอร์ตท้ายไม่ตัดเหมือนเดิม แล้วก็ผิวสัมผัสต่างๆเนี่ยมันดูหรู อันนี้ก็ต้องมาลองนั่งกันดูนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยผมมาอวยหรือแต่อย่างใดนะ ผมมารีวิวให้ความชัดเจนอยู่แล้ว อะไรดีก็บอกดีนะครับต้องยอมรับเลยว่า Mazda ทุกๆ รุ่นเนี่ยพวกวัสดุพวกงานประกอบต่างๆเนี่ยผมถือว่าค่อนข้างจะดีกับที่สุดแล้ว ทางด้านนี้นะมีปุ่ม Push Start Stop มาให้เหมือนเดิม แล้วก็รุ่นท็อปเนี่ยมีการเพิ่มเติมพวก Paddle Shift มาให้ ทางด้านตรงนี้นะครับแผงคอนโซลตรงกลางเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนไปนิดนึง เป็นการแสดงผลพวกตำแหน่ง Airbag ต่างๆนะครับ Passenger Airbag แล้วก็คนขับนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยพวกระบบปรับอากาศเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ่มการดีไซน์ต่างๆ ซึ่งเป็นแบบอัตโนมัติโซนเดียวเท่านั้นนะทาง Mazda เขาบอกมานิดนึงว่าเป็น Air Digital ก็จริง แต่ทำไมยังดีไซน์เป็นปุ่มแบบหมุนๆอย่างนี้ เขาต้องการให้รถยนต์เนี่ยมันดูเป็นสไตล์เหมือนแบบกึ่งๆดิจิตอลแล้วก็อนาล็อกได้ความ racing ได้ความสปอร์ตไม่ทิ้งความอเนกประสงค์แล้วก็ความสะดวกสบายในการใช้งาน ช่องเสียบ USB มาให้ 2 จุด มี power outlet มาให้ 1 จุดนะครับรวมไปถึงบริเวณเก๊ะเก็บของตรงเนี้ยรุ่นนี้จะลึกขึ้นกว่าเก่า ทางด้านฐานเกียร์นี้เหมือนเดิมเลยนะครับ รุ่นตัวดีเซลเนี่ยก็จะไม่มีพวกระบบปรับพวกโหมดสปอร์ตอะไรต่างๆ ส่วนตัวเบนซินมีนะครับตัวดีเซลเขาจะใช้การ change เกียร์ผ่าน paddle shift แทนนะครับเกียร์ก็จะเป็นแบบสเต็ปเดียวก็คือลากลงมาอย่างนี้นะครับส่วนถ้าเกิดคุณอยาก manual เนี่ยคุณตบมาขวาดันขึ้นดันลงตามสไตล์เลย ซึ่ง ข้อดีของรุ่นนี้อีกอย่างหนึ่งคือเกียร์เขายังเป็นแบบ speed อยู่ ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปแล้วแต่การใช้งานนะครับตรงนี้ Command Center เหมือนเดิมเลยนะครับสามารถปรับจอ Entertainment ตรงกลางขนาด 7 นิ้วได้นะครับคุณสามารถควบคุมตรงนี้ก็ได้ หรือคุณจะ touch screen ก็ได้ แล้วแต่ถนัดเลย เบรกมือยังเป็นแบบไฮดรอลิกอยู่ ก้านก็จะซ่อนอย่างนี้ นะครับแล้วก็ช่องวางแก้วเนี่ยมีมาให้ 2 จุด รวมไปถึงด้านหลังก็จะมีเป็นแบบช่องสี่เหลี่ยม อันนี้แล้วแต่นะ บางทีคนซื้อไปแล้วไปเพิ่มเติมพวกที่เท้าแขน เพราะว่ารุ่นนี้ไม่มีที่เท้าแขนมาให้ เบาะนั่งมีการปรับเปลี่ยนไปนะครับรุ่นนี้มีการเพิ่มเติมเบาะที่เป็นแบบทรงสปอร์ตมากขึ้น มีการรับสรีระมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือจะมีการดันหลังมากกว่าเก่านะครับแล้วก็วัสดุต่างๆเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนเป็นสีแบบสีเทาๆ อมฟ้าๆนะครับแล้วก็บริเวณที่ดันหลังตรงนี้จะเป็นหนังแบบ Alcantara นะก็จะเป็นรถที่แบบดูสไตล์ racing มากขึ้นนะครับแต่บอกก่อนนิดนึงนะตัวท็อป 800,000 เบาะไม่มีปรับไฟฟ้านะครับมือทั้งหมดเลย คนขับปรับ 6 ทิศทางนะครับผู้โดยสารตอนหน้าปรับ 4 ทิศทางนะครับทางแผงประตูนี่ก็จะมีการบุหนัง Alcantara เช่นเดียวกัน โดยรวมก็จะประมาณนี้นะคุณผู้ชมผมถือว่ามันมีการปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆนะครับโดยรวมเนี่ยเขามีการเพิ่มเติมพวกออปชันมากกว่า ไม่ว่าจะเป็น GVC Plus นะครับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ระบบต่างๆที่มันน่าใช้งานมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Blind Spot Rear Cross Traffic Alert นะครับแต่ Cruise Control เนี่ยเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มี Adaptive มาให้แต่อย่างใดนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันต่อว่านั่งสะดวกสบายขนาดไหนครับ ทางด้านห้องโดยสารตอน 2 คุณผู้ชม แม้จะมีการปรับเปลี่ยนเบาะเป็นดีไซน์ใหม่ก็ตาม แต่ก็สไตล์เดิมแหละคือ Mazda เขาอย่างที่บอกว่าทุก segment เลย ถ้าเทียบกับคู่แข่งแบรนด์อื่นๆนะ ห้องโดยสารก็จะเล็กกว่านะครับ แต่ข้อดีเขาคือการขับขี่เนี่ยมันสนุกสนาน สูงประมาณ 172 นะครับ นั่งก็จะประมาณนี้ ผมเซ็ตมาใช้งานจริงเมื่อกี้เลยนะครับ legroom เนี่ยเหลือประมาณ 1 ฝ่ามือครึ่งนะครับ แล้วก็ headroom เนี่ยเกือบ 1 ฝ่ามือนะครับ แต่ระยะความเอนความชันของเบาะเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนิดนึงคือเอาจริงๆอะนั่งไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ เพราะว่ามันดูเล็กมันดูบีบไปหมดเลยนะครับเนี่ยผมลองนั่งไขว่ห้างให้ดูตามสไตล์นะ นั่งได้แหละ แต่มันจะอึดอัดนิดนึงนะครับในส่วนของกระจกด้านข้างเนี่ยอาจจะมีส่วนช่วยนิดนึงนะครับเพราะว่าทำให้เราเนี่ยลดการเวียนหัวและก็การเมารถนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยที่เขาเพิ่มเติมมาคือระบบ GVC Plus ก็คือการปรับการถ่ายโอนกำลังทั้ง 4 ล้อเลยนะครับเวลาเข้าโค้งแรงๆเนี่ยมันช่วยให้ลดการเมารถได้นะครับในส่วนของระบบอำนวยความสะดวกต่างๆ ด้านหลังมีอะไรบ้างนะมีราวจับมาให้ 2 จุดนะครับมีไฟ 2 แผนที่ซึ่งไม่สามารถเปิดได้นะเราต้องเซตด้านหน้าเอาว่าเปิดเวลาเปิดประตูนะครับอันนี้ไม่สามารถกดเองได้ ด้านหลังนะครับมีช่องเก็บของอย่างที่บอกว่ามันเป็นช่องสี่เหลี่ยมใหญ่ๆ แล้วก็เป็นชิ้นที่เป็นแบบพลาสติกกัดลาย เป็นแบบ Kevlar นะครับแล้วก็แอร์อะไรต่างๆ ไม่มีมาให้นะส่วนของที่เท้าแขนก็ไม่มีมาให้ไม่สามารถพับได้นะครับเวลาเราพับเบาะเนี่ยรุ่นนี้นะครับก็จะลงมาเป็นแบบ 60-40 เดี๋ยวผมไปลองพับนะครับห้องโดยสารตอนหลังให้ดูว่าเวลาเราพับเบาะทั้งหมดแล้วเนี่ยมันจะกว้างขวางขนาดไหนครับผม ทางด้านห้องสัมภาระท้ายคุณผู้ชมก็คือตามสไตล์รถแฮชแบ็กเลยนะครับก็จะเป็นดีไซน์ประมาณนี้ นะแผ่นตรงนี้ก็จะมีประโยชน์เวลาคุณขนย้ายสัมภาระแล้วคุณไม่ต้องการให้มันแบบโชว์ออกมานะมันเป็น นะเพิ่มเติมความส่วนตัวของเก๊ะเก็บของว่างั้นเถอะนะครับในการถอดเนี่ย นะครับง่ายๆเลย เนี่ยดันขึ้นแล้วก็ถอยนะครับตัวแผ่นปิดเข้าไปเนี่ยพอเปิดขึ้นมาเนี่ยเบาะเขาจะเป็นแบบ 60-40 นะครับเวลาคุณผู้หญิงคุณอยากขนย้ายสัมภาระที่มันมากขึ้นเนี่ยคุณพับง่ายๆเลยคุณดันบริเวณตรงนี้ ต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้นะครับพื้นของห้องโดยสารเนี่ยมันไม่ได้เรียบไปนะมันยังมีเนินที่เป็นของเบาะอยู่ ซึ่งดีไซน์เขาก็ค่อนข้างจำกัดแหละตัวถังมันเล็ก นะครับในส่วนของเก๊ะเนี่ยตรงนี้พอเปิดขึ้นมา นี่ชื่นชมนะว่าแผ่นปิดต่างๆเนี่ยเขาทำมาค่อนข้างดีหุ้ม นะครับพื้นที่เป็นแบบสักหลาดมาให้นิดนึงก็จะดูดีกว่ารุ่นอื่นๆหน่อยนะครับเอาจริงๆอ่ะบอกตรงเลยว่าชุดปะยางเนี่ยมันใช้งานยากนิดนึงนะครับบางคนยังไม่รู้เลยว่าใช้ยังไงนะครับถ้าเกิดมันให้ที่เป็นแบบยางอะไหล่มันน่าจะดีกว่านี้นะครับแต่ข้อดีเขาคืออะไรคือ ถ้าเป็นคุณผู้หญิงใช้งานนะครับและรู้วิธีการใช้เนี่ย มันใช้งานง่ายกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะว่ายางอะไหล่มันหนัก เอางี้เถอะก็มีข้อดีข้อเสียกันไปแล้วแต่ถามว่าผมชอบอะไรผมชอบยางอะไหล่มากกว่า โดยรวมจะประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างอเนกประสงค์นะเพราะว่าความเป็นแฮชแบ็กมันแล้วก็ค่อนข้างกระทัดรัดน่ารักนะครับในส่วนของขุมพลังเนี่ยหลายคนอยากทราบกันอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นเครื่องเดียวที่มีเครื่องยนต์ดีเซลนะเดี๋ยวไปลองขับกันดูว่าเครื่องดีเซล Skyactiv D 1.5 ลิตร turbo นะครับ105 แรงม้าแรงบิด 250 นิวตันเมตรกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดเนี่ยขับขี่เป็นอย่างไรเร้าใจเหมือนเดิมหรือไม่ตามผมมาจ้ะ ทางด้านการขับขี่นะครับคุณผู้ชมมีจุดเด่นหลาย ๆ อย่างเลยที่รุ่นอื่นณปัจจุบันตอนนี้ไม่มีนะไม่ว่าจะเป็นเกียร์ที่เป็นแบบ speed นะครับเพราะว่ารุ่นอื่น ๆ เนี่ยเขาปรับเปลี่ยนไปเป็นแบบ CVT หมดแล้วเกียร์ speed เนี่ยก็จะได้เรื่องความเร้าใจ เพราะว่ามันเป็นเกียร์คล้าย ๆ เหมือนรถสมัยก่อนนะครับรถที่ยังไม่ได้ถูกปรับเปลี่ยนมาเป็นแบบเกียร์ CVT นั่นเอง ทางด้านเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร turbo ดีเซลเนี่ยบอกเลยว่าต้นจี๊ดมาก ๆ แรงบิด 250 นิวตันเมตรเนี่ยตั้งแต่ออกตัวจนความเร็วประมาณ 100ถึง110 เนี่ยมาไวมาก ๆ นะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็อาจจะอืดนิดนึงนะครับในส่วนของอัตราบริโภคน้ำมันเนี่ยครับผมใช้งานจริง ๆ นะ โดยส่วนมากเนี่ยใช้ความเร็วสูงเป็นหลักนะครับสักแบบ100 110 120เนี่ยเป็นหลัก แล้วก็จะมีบ้างเล็กน้อยที่แบบเข้าเมืองรถติดๆนะครับอัตราบริโภคน้ำมันเนี่ยผมทำอยู่ได้ประมาณ 17.3 กิโลเมตรต่อลิตร ช่วงล่างนะครับด้านหน้าเป็น MacPherson Strut นะครับพร้อมเหล็กกันโคลงด้านหลังเนี่ยเป็นแบบกึ่งอิสระ torsion beam การขับขี่เนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังเลย คือเขาเซตมาออกแนวแบบ firm กระชับ แล้วก็การเก็บเสียงรุ่นนี้นะครับมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นกว่ารุ่นเก่านิดนึง เพิ่มจุดยึดจุดแบบเก็บเสียงให้มันหนามากขึ้นนะเวลาขับขี่ด้วยความเร็วสูงเนี่ยประมาณแบบ 110 120เนี่ยลมเสียงต่างๆ ที่ปะทะด้านหน้าเนี่ยจะน้อยกว่ารุ่นเก่านิดนึง แล้วก็จะมีแค่เสียงนะครับแผดคำรามมาจากเครื่องยนต์ดีเซลเท่านั้น แต่พอคุณขับด้วยความเร็วสูงประมาณแบบ 104 105 ขึ้นไปเนี่ยนะเสียงเครื่องยนต์จะไม่ได้ยินแล้ว คุณจะได้ยินแค่เสียงนะครับลมที่ปะทะกระจกบังลมด้านหน้านะครับแล้วก็พวกลมที่ผ่านบริเวณกระจกด้านข้างนี้แทนแล้ว โดยรวมเนี่ยก็เป็นรถยนต์อีกคันหนึ่งที่ขับสนุกสนานนะอย่างที่คาดไว้เลยไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยคมช่วงล่าง firm กระชับแน่นหนาขุมพลังดีเซลที่จี๊ดจ๊าดมากๆ ก็ไปลองขับกันดูกันนะโดยส่วนตัวผมชอบรถยนต์คันนี้ สรุปโดยรวมแล้วกันนะครับสำหรับ Mazda 2 นะครับ 1.5 Skyactiv D รุ่น XDL รุ่นท็อปสุดราคาค่าตัว 799,000 บาทนะครับความเห็นผมคือเป็นรถแฮชแบ็กอีกรุ่นหนึ่งที่ขับสนุกสนานมากนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ต่างๆนะอย่างที่เข้าใจกันแหละว่าเครื่องยนต์ดีเซลแรงบิดเขาเนี่ย 250 นิวตันเมตรจี๊ดจ๊าดมากๆเลยนะครับแต่พอไปในแง่ความเร็วสูงนะครับช่วงแบบ 120 130 ขึ้นไปเนี่ยอาจจะเริ่มตื้อๆแล้วก็ตามสไตล์รถดีเซลนะครับช่วงต้นจะจัดๆมากๆนะครับก็จะแตกต่างจากอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับก็ไปลองเลือกกันดูนะครับแต่ราคาค่าตัวเนี่ยบอกไว้ก่อนว่ามันค่อนข้างแรงนิดนึงนะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจถ้าเกิดคุณอยากได้รถไซส์เล็กอย่างนี้ แล้วก็เป็นเครื่องดีเซล ซึ่งมันมีรุ่นเดียวในตลาดณตอนนี้เท่านั้นเองมีระบบ GVC Plus นะครับก็เวลาเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงๆเนี่ยเวลาเข้าโค้งแรงๆเนี่ยรถมันหนึบจริงๆคุณผู้ชมนะครับข้อเสียอย่างที่บอกนะครับว่ามันเป็นเครื่องดีเซลค่า maintenance หรือว่าระยะยาวต่อไปเนี่ยตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเป็นยังไง แล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งของ Mazda แทบจะทุกรุ่นเลยคือห้องโดยสารเขาเล็กนะครับก็ไปลองกันดูว่าอาจจะถูกใจคุณหรือไม่นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับรีวิวครั้งนี้นะครับก็ฝากร้านเช่นเคยนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Auto Station อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนอัพคลิปใหม่นะครับวันนี้ผมโค้กขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ